ครับ
และในวันนี้ก็ได้มาร่วมงานกับพี่เขาตื่นเต้นมั้ย
ตอนแรกตื่นเต้นพี่
ได้มีการถามเลยว่าพี่เป็นนักร้อง ขอเคล็ดลับเลยไหมเวลาร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย
มีเคล็ดลับร้องเพลงไม่ค่อยได้ครับได้การพูดมากกว่า
ครับตามนั้นครับ
เรามีอะไรจะแก้ตัวไหมฮะ
อ๋อตามนั้นเลยครับ บอกน้องว่าเรื่องเทคนิคการร้องไม่ต้องมาถามพี่นะครับพี่มีแค่กำลังใจให้ว่า จริงๆบอกน้องว่าไม่ต้องเครียดไม่ต้องกดดันเราแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆช่วยกันอย่างนี้ละกัน
ฝากเพลงเรา
ครับ
ชื่อเพลงว่า
อาการนี้ครับขอฝากอาการนี้นะครับที่ร้องโดยเพิร์ธกับริทนะครับก็สำหรับช่องทางการฟังนะครับ
เป็นMBO Official ครับ สามารถไปฟังกันได้แล้วก็ Music Streaming ทุกแพลตฟอร์มครับ
ครับ
มีเพลงของ พี่ๆทุกคนด้วย
ใน Boyfriend Project
ใช่ครับ
ครับ
ไปโปรเจกต์ที่สองค่ะเพลงที่สองเพลง
เพลงใครเพลงที่สองเพลงใคร
ครับ
ชากับกวิน
เพลงสองผมว่า
อ่ะเพลงใคร
พี่โจใช่ไหมครับ
ของกระชายครับ
รีบรีบ
คชากับวิน ได้มาร่วมงานกันเป็นยังไงบ้างคะ
ได้มาร่วมงานกันเป็นยังไงบ้างสำหรับส่วนตัวของผมผมรู้สึกดีใจนะครับ ที่ได้ทำงานกับกวิน ครับ
ใช่ครับ ถึงแม้ว่าเราทั้งคู่อาจจะไม่ได้หล่อเท่าเกรซกับก้าวนะครับ แต่ลีลาเด็ดแน่นอนครับผม
มาทำงานด้วยกัน นั่นแหละดีใจดีใจที่ปกติเราจะเดินสวนกันแบบตามงาน award ต่างๆ แต่นี่มันเป็นครั้งแรกที่เรา ได้ทำงานด้วยกัน แล้วก็มีโอกาสได้ฟังผลงานของกวินอยู่เรื่อยๆครับผม
ชื่อเพลงอะไรยังไง
เพลงนี้ชื่อเพลงว่าผิดจังหวะครับผม
ทำไม ผิดจังหวะล่ะ
ทำไมถึงผิดจังหวะ เอาจริงๆ เพลงนี้ครับจะ เล่านะครับเป็นเรื่องราวของความรักที่ผิดจังหวะครับ เพราะคิดว่า ทุกๆคนน่า จะเคยเจอประสบการณ์แบบนี้มาบ้างในชีวิตครับ ผิดจังหวะยังไงในเรื่องของความรักก็อาจจะเป็นการที่แบบเราได้ไปชอบคนที่แบบบางทีเขาอาจจะมีแฟนอยู่แล้ว หรือแบบบางทีเขามาชอบเราอย่างเงี้ยเรายังไม่พร้อมยังไม่อยากมีแฟนอย่างเงี้ยครับมันก็ผิดจังหวะกันได้ในเรื่องของความรัก
ในคู่เราภาษีดีสุดคะศิลปินทั้งคู่
ใช่ครับ
กดดันไหมคะ
ไม่กดดันครับใช่ผมรู้สึกว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่สนุกสนานมากๆ แล้วก็เห็นน้องๆทำงานกันแล้วรู้สึกว่าแบบเอ้ยมันมีอะไรเจ๋งที่คนอาจจะยังไม่เคยเห็นครับเพราะว่าปกติจะเล่นซีรีส์กันใช่ไหม
อืมใช่
เพราะฉะนั้นครั้งนี้การที่เราได้มาทำเพลงในโปรเจกต์ Boyfriend ก็รู้สึกว่าเฮ้ยน้องได้ปล่อยของอีกแบบหนึ่งให้คนได้ดูครับ
ใช่
ขอบคุณครับ
ฝากเพลงนิดนึง
ก็ขอฝากเพลงผิดจังหวะไว้ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ทุกๆเพลงนะครับใน Project Boyfriend นะครับ ตอนนี้ก็มีเพลงออกมาให้ฟังทั้งอัลบั้มแล้วนะครับ ส่วน MV ก็ตอนนี้มีออกมาแล้ว 2 ตัวครับ อีก 3 ตัวจะตามมาเร็วๆนี้ครับผม
ไปเพลงที่สามค่ะ
เพลงที่สามของต้องสามไปเจอก่อน
ครับสาม
ครับ
ครับผม
อ๋ออยู่ที่กวิน
ครับก็เพลงที่3ก็จะเป็นเพลงของผมกับน้องก้าวนะครับก็
ชื่อว่าเพลง
คิดได้ Too Little Too Late ครับก็เป็นเพลงที่เล่ามุมมองความรักของคนที่ทำอะไรช้าไปนะครับทำอะไรที่แบบตอนที่มีเขาอยู่เราไม่ค่อยได้แสดงออกเราไม่ค่อยได้พูดเป็นออกมาใช่ไหมครับ
คิดได้เมื่อวันที่มันสายไปแล้วอะไรประมาณนี้ครับ
เดินหน้ามาเดินหน้า
เดี๋ยวพูดหน่อยเจ็บไหมเห็น
สองคนนี้เสียงเหมือนกันเลย
รู้สึกดีใจนะฮะที่ได้เสียงคล้ายๆเขาเพราะว่าเขาก็เป็นคนที่แบบว่าค่อนข้าง perfect พอประมาณเลย
พี่อะนะ
ใช่ใช่แล้วก็รู้สึกดีใจที่คนบอกว่าเสียงผมคล้ายพี่เกรซอะไรเงี้ยครับ
อย่างพี่เกรซเนี่ยเราเป็นแบบว่าเล่นละครเป็นสายละครเนี่ยพอเรามาร่วมโปรเจกต์ร้องเพลงเราเตรียมตัวอะไรยังไงบ้าง
ก็จริงๆสำหรับเพลงนี้ก็มีการไปฝึกซ้อมไปเรียนเพิ่มเติมด้วยเพราะว่ามันเป็นจังหวะ 6-8 ก็ค่อนข้างจะร้องยาก ประมาณหนึ่งอะไรเงี้ยครับก็ต้องไปพยายามจับ groove ให้ได้อะไรเงี้ยครับก็แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็สนุกดีที่ได้ร่วมงานกับน้องก้าวแล้วก็ได้ร้องเพลงในแนวที่เราผมอยากร้องมาอยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ยครับ
อย่างไรคุณบอกว่าคู่เรา perfect สุดเพราะหล่อสุดทุกอย่างทุกคนแกล้งเราหมด
ไม่จริงหรอกครับไม่จริงหรอกครับ
บ้านะพี่โอ้ไม่ใช่
ทุกคนมีดีของตัวเองครับก็ มันอาจจะเป็น
ใช่ผมลีลาเด็ดสุดนะครับ
ร้องเพลงใช่ไหมพี่
ใช่ครับร้องเพลงครับ
ผมยอมครับผมยอม
ทำงานคิดกันง่ายไหมคะ
ผมว่าง่ายนะครับเพราะตอนแรกเนี่ยผมเห็น หน้าน้องผ่านทางโซเชียลมีเดียก็จะแบบ จะคุยได้ไหมทำไมน้องแบบดูแบบหน้านิ่งๆดูแบบ น่าจะเข้าถึงยากอะไรเงี้ยแต่พอได้มาร่วมงานจริงๆแล้วก็แบบน้องเป็นคน friendly ชวนคุยอะไรก็คุยแล้วก็น้อง
รั่วมาก
ครับ พี่ไม่ได้พูดอะไรเลยนะครับ
อ๋อขอโทษด้วย
ใช่
ฝากเพลง
ก็ฝากเพลงคิดได้ของพวกเราสองคนด้วยนะฮะพวกเราก็ทั้งทีมงานก็ตั้งใจกันทำออกมามากพวกเราก็ขอฝากด้วยนะครับ
ครับแล้วก็
MV
ปล่อยวันที่6ตุลาคมนี้
ครับ
ครับก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ
ขอบคุณครับ
เพลงที่สี่จ้ะเพลงที่
เราไปสองของคู่มาอยู่ตรงกลางมันจะได้ถือไมค์อ่ะขยับเข้าไปจะได้วิ่งเข้าไป
สลับเหรอครับยังไงนะ
คนที่ยังไม่ได้พูดนะ
สลับอย่างนี้สลับอย่างนี้
ได้ใช่ไหมครับ
เดิน
น่าจะได้
ให้เกียรติตรงนี้ด้วย
ไม่น่าจะได้แล้วแหละบางทีที่ถือได้ มา
เข้ามาเหรอครับ
อย่างนี้ เดี๋ยวถือให้เดี๋ยวถือให้
โอ้โห
เพลงที่สี่
ครับผม โอเคไหมฮะ ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับผมของผมกับทอมมี่ครับผมต้องมองกล้องไหนเนี่ยครับ โอ้โทษครับพี่วอร์ด
โทษที
ครับผม
ครับ
ครับ เพลงที่ 4 ของเลกับทอมมี่นะครับชื่อว่าเหงาแหละนะครับ
ใช่ครับ
First Time Lonely ครับผมก็น่าจะได้ฟังเพลงเต็มกันวันนี้เลยพร้อมอัลบั้มเต็มนะครับ
ครับผม
เพลงก็จะเล่าเกี่ยวอะไรทอมมี่
เพลงนะครับก็จะเล่าเกี่ยวคุณส่งกันอย่างนี้ <laughs> เพลงนะครับก็จะเล่าเกี่ยวกับความเหงานะครับสำหรับคนที่มีความรู้สึกเหงานะครับ ก็เขียนเพลงนี้นะครับขึ้นมาเพื่อให้เป็นเพื่อนกับทุกคนที่เหงานะครับ ใครที่เหงานะครับก็เปิดฟังเพลงนี้นะฮะก็จะได้ทั้ง mood ของอารมณ์ความเหงา แล้วก็ ความแบบเป็นเพื่อนกันนะฮะ
ครับผมก็จะเล่าเกี่ยวกับบางคนที่อาจจะเหงา แต่ว่าไม่รู้ตัวว่าเหงา อาจจะไม่รู้ว่าสิ่งที่เราเผชิญอยู่เนี่ยมันคือความเหงา เราอาจจะแบบไม่ได้เหงาเพราะอยู่คนเดียวอาจจะอยู่กับเพื่อน แต่ว่าเราจะเสียอะไรบางอย่างไปก็เลยเหงานะครับผมครับ อะไรนะฮะ ไม่อะครับผมรู้สึกว่าเป็นคนแบบประเภทเดียวกันเลยครับเจอกันเนี่ย
ใช่
เป็นคน cool ๆนะ
ฟัง ฟังเพลงเดียวกันอะไรเงี้ยครับแนวๆใกล้ๆกันเลย
ครับผม
ก็เลยแบบรู้สึกว่ามันน่าจะคิดกันง่าย แล้วก็พอทำงานปุ๊บก็ทำงานกันง่ายจริงๆฮะ
ใช่ครับ
อะไรนะครับ ใช่ครับ
MV ของเรานี่ production ใหญ่โตเนาะ
ฮะภาพสวยมากครับเดี๋ยวรอดูเลยฮะว่าจะเป็นยังไง
ถ่ายไกลด้วยเดี๋ยวรอดูกันดีกว่าครับ วันที่ 16 ตุลานะครับผม
ครับ
อ๋อฝากแล้วจ้ะไปที่โคราชจ้ะ
ครับผม
ครับผม
ครับ
เรายังไงคะอ่ะเดี๋ยว
จริงเหรอเก่งมากไปเอาไปเลย
ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวพี่
พี่เป็นตัวอย่างนะที่อยู่วงการมานาน สามคนที่ยืนมองก็ไม่ช่วย
ช่วยหมอหน่อย
หมอไม่รวมของแท้เลยนะ โอ้โหช่องวัน พี่บอยต้องเห็นแล้วว่า
พี่ไม่ยอมปล่อยเลยนะ
พี่บอยประกอบต้องเห็นแล้วนะ
ถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปไว้
อ่ะคู่สุดท้าย เป็นยังไงบ้างคะการมาเจอกันของเราสองคน
ก็
ทำงานร่วมกันเป็นไงบ้าง
ว้าวดีครับ
ก็สนุกดีครับ
สนุกดีครับ
เพราะว่าพี่บอก็เป็นคนที่ตลก แบบ เป็นคนเฮฮาครับ เวลาอยู่ด้วยแล้วก็ไม่เครียดครับ
อ๋อน้องเขาเป็นคนเรียบร้อยครับ แล้วก็พูดน้อย แต่ว่า เราก็สื่อสารกันทางโทรจิตบ่อยครับ ก็จะเงียบใส่กันอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าก็เริ่มแบบคุยกันเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพลงของเราชื่อเพลงแฟนหาย
ใช่ครับ
มันต้องการสื่อสารอะไร
แฟนผมหายใช่ไหมครับ ต้องการจะสื่อถึง พูด เราที่ทำอะไรผิดหรือเปล่าที่ทำให้แฟนเราแบบเปลี่ยนไปเป็นคนอื่นไม่แฟนหายนี่ไม่ใช่แบบแฟนหายตัวหรือโดนจับอะไรนะครับ แต่ว่าเป็นแฟนแบบแฟนคนเดิมที่ เปลี่ยนไปแล้วเราไม่รู้ต้องทำยังไง ให้แฟนคนเดิมกลับมาหายเป็นแฟนที่น่ารักเหมือนเดิมนะครับ
ครับต้องร้องท่อนแรปเนอะ
ใช่ครับ
เป็นการแรปของเราเพลงนี้
ก็ตื่นเต้นครับเพราะว่าเราก็ไม่เคยแรปที่แบบเป็นเพลงของตัวเองด้วยปกติก็แรปแต่เพลงคนอื่นครับแต่วันนี้ได้แรปเพลงของตัวเองก็สนุกดีครับ
อ่ะเมื่อวานแค่ปล่อยชื่อเพลงไปติดเทรนด์โลกเลยค่ะยังไงมาคู่เรา
ก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทั้งแฟนคลับพี่วอแล้วก็แฟนคลับผมด้อมพี่ชื่ออะไรนะ
หมูยอ
ด้อมหมูยอนะครับ
หวานใจ
กับหวานใจนะครับที่ช่วยกันปั่นแท็กจนติดเทรนด์โลกไปเลยก็ อยู่ด้วยกันเป็นนานๆนะครับ
ตอนนี้รวมกันเป็นหมูหวานแล้วครับ
หมูหวาน
เตรียมข้าวเหนียวเลยครับ เป็นแท็กรวม
พอปล่อยเพลงแล้วจะ
พร้อมหมดแล้วมีบัตรจัดคอนเสิร์ตไหม
ก็ถ้าอยากให้มีคอนเสิร์ตก็เหมือนที่บอกในไลฟ์นะครับ ก็ request กันเข้ามาครับ ทีมงานว่าไงครับ ทีมงานว่าไงครับ มีคอนเสิร์ตไหมครับ
เวลเวล เวลเวลเวล ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่าถ้าเกิด feedback ดีก็อาจจะมีครับ ใช่ครับ
เอาฝากเพลง
โปรเจกต์นี้หน่อยค่ะ
เอาบอกเป็นตัวแทนครับ
ครับ
ก็ใช่
พี่นิดด้วยความที่เราอยู่วงการมาแบบว่าโชกโชน
โอ้ยดี
ตามมาเร็ว
มา
ไม่
ผู้อาวุโสมา
ลิศไม่รู้ข้อมูลจริงลิศทำได้แค่
เมื่อกี้ถามว่าอะไรนะครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ไม่ให้ช่องวันไม่ให้ไม่ให้
ได้แล้วฝากโปรเจกต์นี้
ก็ขอฝากโปรเจกต์นี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับโปรเจกต์ Boyfriend นะครับในโปรเจกต์นี้ก็จะมีเพลงของพวกเราทั้งหมด 10 คนนะฮะ 5 เพลงนะครับ ซึ่งตอนนี้เพลงเนี่ยมีให้ฟังกันแล้วครับทางสตรีมมิ่งช่องทางต่างๆนะครับเข้าไปหาฟังกันได้ส่วน MV ตอนนี้มีปล่อยมาแล้ว 2 ตัวนะครับ ก็คือเพลงอาการนี้ครับกับผิดจังหวะนะครับ เข้าไปชมกันได้ทาง MUO Official ครับส่วนอีก 3 เพลงจะตามมาเร็วๆนี้ภายในเดือนนี้แน่นอนครับ